เรื่องนี้หลายคนจับตาดูเลยแล้วก็แบบเอ๊ะเดากันไปต่างๆนานาเขาโพสต์เนี่ยเขาหมายถึงใครคะคือคุณไม้
ค่ะ อืม ค่ะ เออหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหมอืม
ใช่คุณไมค์ พิรัชต์เนี่ยไปโพสต์บนทวิตเตอร์แล้วแบบประโยคแต่ละประโยคคือมันแซ่บมากขออ่านให้ฟังนะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นประโยคบอกว่าดูดีจังเลยนะสร้างภาพเก่งสุดแล้วทำคนอื่นโดนด่าเหยียบคนอื่นให้ตัวเองสูงขึ้นแต่ก็สูงได้แค่นั้นแหละรู้ดีอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรจะตั้งใจหรือคึกนึกสนุกโดยไม่ใช้สมองคิดก็ให้มันพอดีนะ
อืม
โอ้โหพอมีประโยคนี้ออกมาเนี่ยจากคุณไมค์
ค่ะ
พิรัชต์หลายคนสงสัยเลยว่าเฮ้ยเขาหมายถึงใคร
เกิดอะไรขึ้น
ปกติไม่ค่อยเห็นไงในมุมแบบนี้
ในมุมนี้ ว่าจะออกมาโพสต์เดือดแบบนี้
อ่ะล่าสุดไปเจอตัวในงานก็ต้องถามคุณไมค์แล้วล่ะไม่ถามไม่ได้แล้วงานนี้จะเป็นยังไงฟังจากปากเจ้าตัวค่ะ
อืม
คือเรื่องพวกนี้มันก็เคลียร์ไปแล้ว แล้วก็เรื่องเก่าเราไม่อยากเอามาเล่าใหม่ จริง ๆ โดนมานานแล้ว โดนมานานแบบเป็นหลักปีดีกว่า เรียกว่าหลักปีแล้วเราก็เมินมาตลอด ปล่อยไป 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 จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยดาราก็ไม่ใช่ขยะของสังคมป่าวะที่แบบถ้าทุกคนจะโยนอะไรใส่เราก็ได้จะเอานี่มาทิ้งใส่เราก็ได้แล้วแบบจะทำอะไรก็ได้ เราก็มี right ของเราที่ในการที่เราจะตอบโต้หรือสู้กลับ เราคือคนของประชาชนที่เรา entertain พวกคุณ เราไม่ได้เป็นคนที่มานั่งให้พวกคุณมานั่งแบบ ด่าทอหรือต่อว่าหรือแบบมาบูลลี่ แค่ทุกวันนี้งานก็ยุ่งจะตายอยู่แล้วไปฟ้องอีกก็ต้องจ้างทนายอีกก็ต้องนู่นนนี่ก็ต้องวุ่นวายอีก เสียเงินอีกนู่นนนี่ก็แบบช่างมันเถอะอะไรเงี้ย เหนื่อยเหนื่อยกับการผมต้องไปขึ้นศาลด้วยเหรอถ้าผมฟ้องนี่ผมต้องไปขึ้นศาลด้วยเหรอ ยกเลิกฟ้องไปเลยไอ้ที่บอกว่าฟ้องไปแล้วยกเลิกไปเลย ก็ไม่ค่อยไปเสพคอมเมนต์แล้วครับผมเขาแค่ด่ากลับนิดหน่อยแต่ว่า <laughs> ถ้าไหนที่มันแบบดูแล้วแบบผมรู้สึกว่าวันนี้อารมณ์อยากจะด่าผมก็เอ้าก็จัดมาสิเอ้าเราด่ากลับคือแปลว่าเราไม่ professional หรอก็ไม่ใช่ปะก็ด่ามาด่ากลับเราก็ไม่โกงเราคนไทยอะทำไมอะ เออไม่เป็นเหยื่อไม่เป็นเหยื่อครับผมครับผมเป็นผู้ล่าตอนเนี้ย